อันนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ชำเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในการชำเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูก็จะตั้งสปริงเกอร์ไว้ แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำต้นส้มปี๊ดด่าง อันนี้เราชำต้นไม้เองทำแปลงยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเหลืองแต่ตัววันนี้จะห่วงกิ่งก้านนิดนึงนะคะไม่ค่อยออกกิ่งก้านอันนี้ก็เป็นคำแปลงชำไว้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะถ้าน้องเขาติดแล้วก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้โป๊ยต้นไม้แล้วชุดนอนอยู่นะคะก็ทำการปลูกเสร็จก่อนถึงจะไปอาบน้ำนะคะขออนุญาตปลูกต้นไม้ต่อนะคะอันนี้คำแปลงก็จะทำอันนี้เป็นเราปลูกไว้เราก็ห้อยนะคะเขาก็จะเป็นพวงย้อยลงมาต้นไม้แล้วชุดนอนอยู่นะคะก็ทำการปลูกเสร็จก่อนถึงจะไปอาบน้ำนะคะขออนุญาตปลูกต้นไม้ต่อนะคะอันนี้คำแปลงก็จะทำอันนี้เป็นเราปลูกไว้เราก็ห้อยนะคะเขาก็จะเป็นพวงย้อยลงมานี่ค่ะอันนี้ก็คือติดแล้วเนาะที่หนูชำไว้นะคะติดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะคะก็ตัดจากกิ่งพวกนี้นะคะแล้วก็เอาไปชำนะคะอันนี้ก็ติดแล้วเนาะนานแล้วนะคะแล้วก็มีสี นะคะนี่ค่ะ ชำใหม่อย่าเพิ่งถือไม่ไม่ต้องเอาร่มมากเอามีแดดด้วยแล้วก็ร่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลือคนชอบปลูกต้นไม้นะคะเราก็จะเปิดน้ำนะคะ ตั้งสปริงเกอร์ไว้ในรดน้ำนะคะเทียนดอกใหญ่มากนะคะอันนี้ก็ชำไว้ได้สักประมาณน่าจะสองเดือนแล้วนะคะกำลังแตกยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นนี่ค่ะอันนี้ก็คือติดแล้วเนาะที่หนูชำไว้นะคะติดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะคะก็ตัดจากกิ่งพวกนี้นะคะแล้วก็เอาไปชำนะคะอันนี้ก็ติดแล้วเนาะนานแล้วนะคะแล้วก็มีสีนะคะ นี่ก็ชีพ อันนี้เศรษฐีเงินหนา นี่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ต้นออมสีชมพูก็สวยนะคะทุกคนชอบปลูกต้นไม้นะคะเราก็จะเปิดน้ำนะคะ ตั้งสปริงเกอร์ไว้ในรดน้ำนะคะค่ะ เดี๋ยวคำแปลงก็บ๊ายบายนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราก็จะทำการปลูกต่อนะคะ งาช้างออกดอกค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะยังอยู่ในชุดปลูกค่ะอันนี้ก็คำแปลงก็จะพอไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อืม เอามาลูกขนมาหมดยัง อันนี้คำแปลงชำใหม่นะคะชำใหม่เนาะแล้วก็เทียนดอกใหญ่มากนะคะอันนี้ก็ชำไว้ได้สักประมาณน่าจะสองเดือนแล้วนะคะกำลังแตกอันนี้นะคะที่ยังไม่ได้ชำเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในการชำ เราก็จะทำการปลูกต่อนะคะ งาช้างออกดอกค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะยังอยู่ในชุดปลูก เราก็จะทำการปลูกต่อนะคะ งาช้างออกดอกค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะยังอยู่ในชุดปลูก แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะเห็นไหมคะสวยงามอันนี้หนูชำไว้นะจะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะอันนี้ก็คำแปลงก็จะพอไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อืม เอามาลูกขนมาหมดยัง อันนี้คำแปลงชำใหม่นะคะชำใหม่เนาะแล้วก็นะคะสวัสดีค่ะ แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะเห็นไหมคะสวยงามอันนี้หนูชำไว้นะจะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะเหลืองแต่ตัววันนี้จะหวงกิ่งก้านนิดนึงนะคะไม่ค่อยออกกิ่งก้านอันนี้ก็เป็นคำแปลงชำไว้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะถ้าน้องเขาติดแล้วก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้โป๊ยสีนะคะ นี่ก็ชีพ อันนี้เศรษฐีเงินนะ นี่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ต้นออมสีชมพูก็สวยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือติดแล้วเนาะที่หนูชำไว้นะคะติดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะคะก็ตัดจากกิ่งพวกนี้นะคะแล้วก็ไปชำนะคะอันนี้ก็ติดแล้วเนาะนานแล้วนะคะแล้วก็มีสีเหลืองแต่ตัววันนี้จะหวงกิ่งก้านนิดนึงนะคะไม่ค่อยออกกิ่งก้านอันนี้ก็เป็นคำแปลงชำไว้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะถ้าน้องเขาติดแล้วก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้โป๊ยเห็นไหมคะ ปลูกหญ้ารดหญ้าด้วยเนาะบริเวณนี้เนี่ยก็จัดสวนนะคะ ปานคำแปลงก็ปลูกหญ้าเพิ่มเติมเนาะเพราะว่ายายไม่รดน้ำให้หญ้าก็ อันนี้ต้องปลูกใหม่เสร็จเรียบร้อยนะคะน้องเมย์ขนไปลูกอ่าอันนี้ตัวช่วยแม่นะคะ นี่ค่ะอันนี้คำแปลงก็ชำแล้วนะคะไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะวันแรกปลูกรดน้ำครั้งเดียวพอนะคะไม่งั้นรากเขาจะเน่านะคะเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูก็จะตั้งสปริงเกอร์ไว้ แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำต้นส้มปี๊ดด่าง อันนี้เราชำต้นไม้เองคำแปลงหมดนะคะ นี่ก็ชีพ อันนี้เศรษฐีเงินนะ นี่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ต้นออมสีชมพูก็สวยนะคะคำแปลงก็มาเพาะออกนะคะแยกแยกกิ่งก้านเขาออกแล้วเขาก็จะแผ่ออกเต็มไปหมดนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปลงก็จะชอบชำเนาะ ชอบปลูกต้นไม้คีบปลาวาน เดี๋ยวคำแปลงก็อันนี้ งาช้างก็นิดเดียวเองนะคะมีแค่กิ่งเดียวนะคะ ที่ซื้อมาเนาะต้นเล็กๆแล้วมันก็ แผ่ออกมาอยู่อันนี้ก็คำแปลงก็จะเพาะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อืม เอามาลูกขนมาหมดยัง อันนี้คำแปลงชำใหม่นะคะชำใหม่เนาะแล้วก็แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะเห็นไหมคะสวยงามอันนี้หนูชำไว้นะจะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะเซียนดอกใหญ่มากนะคะอันนี้ก็ชำไว้ได้สักประมาณน่าจะสองเดือนแล้วนะคะกำลังแตกเสร็จเรียบร้อยนะคะน้องเมย์ขนไปลูกอ่าอันนี้ตัวช่วยแม่นะคะ นี่ค่ะอันนี้คำแปลงก็ชำแล้วนะคะไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะวันแรกปลูกรดน้ำครั้งเดียวพอนะคะไม่งั้นรากเขาจะเน่านะคะเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูก็จะตั้งสปริงเกอร์ไว้ แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำต้นส้มปี๊ดด่าง อันนี้เราชำต้นไม้เองคำแปลงโป๊ยเซียนนะคะกดดูก่อนแน่นๆหน่อยนะคะตรงที่เราปลูกใหม่ตรงที่น้องเขาปุ๊บ กดลงแน่นๆนิดนึง กดลงแน่นๆนิดนึงแต่รดน้ำวันเนี้ย นะคะนี่ค่ะ ชำใหม่เถอะอย่าเพิ่งถือไม่ไม่ต้องเอาร่มมากเอามีแดดด้วยแล้วก็ร่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลือแต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะเห็นไหมคะสวยงามอันนี้หนูชำไว้นะจะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือติดแล้วเนาะที่หนูชำไว้นะคะติดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะคะก็ตัดจากกิ่งพวกนี้นะคะแล้วก็ไปชำนะคะอันนี้ก็ติดแล้วเนาะนานแล้วนะคะแล้วก็มีสีต้นไม้และชุดนอนอยู่นะคะก็ทำการปลูกเสร็จก่อนถึงจะไปอาบน้ำนะคะขออนุญาตปลูกต้นไม้ต่อนะคะอันนี้คำแปงก็จะทำอันนี้เป็นเราปลูกไว้เราก็ห้อยนะคะเขาก็จะเป็นพวงย้อยลงมาคำแปงก็มาเพาะออกนะคะแยกแยกกิ่งก้านเขาออกแล้วเขาก็จะแผ่ออกเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้คำแปงก็จะชอบชำเนาะ ชอบปลูกต้นไม้ขี้ปลาวานอ่าอันนี้ก็คำแปงก็จะเพาะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อืม เอามาลูกขนมาหมดยัง อันนี้คำแปงชำใหม่นะคะชำใหม่เนาะแล้วก็โป๊ยเซียนนะคะกดดูก่อนแน่นๆหน่อยนะคะตรงที่เราปลูกใหม่ตรงที่น้องเขาปุ๊บ กดลงแน่นๆนิดนึง กดลงแน่นๆนิดนึงแต่รดน้ำวันเนี้ยต้นไม้และชุดนอนอยู่นะคะก็ทำการปลูกเสร็จก่อนถึงจะไปอาบน้ำนะคะขออนุญาตปลูกต้นไม้ต่อนะคะอันนี้คำแปงก็จะทำอันนี้เป็นเราปลูกไว้เราก็ห้อยนะคะเขาก็จะเป็นพวงย้อยลงมายอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวคำแปงก็อันนี้ งาช้างก็นิดเดียวเองนะคะมีแค่กิ่งเดียวนะคะ ที่ซื้อมาเนาะต้นเล็กๆแล้วมันก็ แผ่ออกมาเยอะนะคะสวัสดีค่ะอีกนะคะ นี่ก็ชีพ อันนี้เศรษฐีเงินหนา นี่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ต้นออมสีชมพูก็สวยนะคะ แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะเห็นไหมคะสวยงามอันนี้หนูชำไว้นะจะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะยอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะหนูจะได้ใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คำแปงชำเองหมดเลยนะคะที่แรกก็มีกระถางเดียวซื้อมาเล็กๆนะคะแล้วหลังจากนั้นนะนี่ค่ะ เอาเลี้ยงไว้ตรงนั้นก่อนชะเราเพาะชำใหม่นะคะ นี่เอออย่างนั้นนะลูกเอามาเลี้ยงไว้นี่ค่ะวันนี้ก็ได้ประมาณกี่ถังน้องเมย์ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือติดแล้วเนาะที่หนูชำไว้นะคะ ติดหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะคะ ก็ตัดจากกิ่งพวกนี้นะคะแล้วก็ไปชำนะคะ อันนี้ก็ติดแล้วเนาะนานแล้วนะคะ แล้วก็มีสีอันนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ชำเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในการชำ แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม อันนี้หนูชำไว้นะ จะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ชำใหม่เถอะอย่าเพิ่งถือไม่ไม่ต้องเอาร่มมาก เอามีแดดด้วยแล้วก็ร่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลือ อันนี้ก็คำแปงก็จะพอไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อืม เอามาลูกขนมาหมดยัง อันนี้คำแปงชำใหม่นะคะชำใหม่เนาะแล้วก็นะคะ เดี๋ยวคำแปงก็บ๊ายบายนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่เย็นนี้ห้ามรดนะคะ วิธีการปลูกโป๊ยเซียนเย็นนี้ห้ามรดเนาะ ก็คือรดครั้งเดียวพอค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม อันนี้หนูชำไว้นะ จะพาไปดูต้นที่เขาติดแล้วนะคะโป๊ยเซียนนะคะ กดดูก่อนแน่นๆหน่อยนะคะ ตรงที่เราปลูกใหม่ตรงที่น้องเขาปุ๊บ กดลงแน่นๆนิดนึง กดลงแน่นๆนิดนึงแต่รดน้ำวันเนี้ยต้นไม้และชุดนอนอยู่นะคะ ก็ทำการปลูกเสร็จก่อนถึงจะไปอาบน้ำนะคะ ขออนุญาตปลูกต้นไม้ต่อนะคะ อันนี้คำเป็นก็จะทำอันนี้เป็นเราปลูกไว้เราก็ห้อยนะคะเขาก็จะเป็นพวงย้อยลงมาโป๊ยเซียนนะคะ กดดูก่อนแน่นๆหน่อยนะคะ ตรงที่เราปลูกใหม่ตรงที่น้องเขาปุ๊บ กดลงแน่นๆนิดนึง กดลงแน่นๆนิดนึงแต่รดน้ำวันเนี้ย